สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก ตอนนี้ นายช่างนะคะ ก็อุ้มมินน้อยนะคะเราก็จะกลับโคกหนองนากันแล้วค่ะ
เราไล่ชดหรือเราเห็นยังไง
เอาอะไรเนาะ
โอ้จะบอกเขาเด้อคนนี้ไหมเอ่ย
เอาอะไรเนาะ
ฮะ 2 ขวด 2 ขวดเท่าไหร่40 บาท40 บาท
ป้าลูกป้า
กระบุกกล้วยไม่ซื้ออยู่ในรถไปจอดตรงนั้นลุงนี่บอกข้างใน
เขาบอก
เอาอะไรอีกมินน้อยจ๋า
เท่าไหร่
เอาแบบไหนดีชี้ซิชี้
เอาแบบไหน เอาแบบไหน เอาแตงโม
เอาแตงโม
แตงโมครับแตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโม
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอารองเท้าหายไปไหนรองเท้าเราไปไหนล่ะรองเท้าอยู่กับแม่
ร้านเหรอ
ครับ
เอาแตงโมอันหนึ่ง
แตงโม
แตงโมบุมี่ค่ะ
หมดบอก
จ้ะ
เอาแตงโมหมดอ่ะ
ใกล้เคียงแตงโม
เปลี่ยนไหม
เชื่อมีไหมน่ะ
ผีเสื้อ
สีรุ้งไหม เออเอาสีรุ้งเอาสีรุ้ง
หมดค่ะ
อ้าว
ขายดีจริงๆอะไรก็หมด
มีแต่โคนกับเอาเม็ดไหมคะ
โคนไหม
เม็ดแบบนี้ไหม
ไม่อยู่คนว่าโอ้ย
เอาอะไรคะเอาไหม
เอาโคน
อันนี้ก็ไม่มีค่ะ
โอ้โหมีเลือกกันที่หมดเลย
มาเลือกเลยก็ได้
นี่เอาตอรี่นี่
มองในทางแล้วลูก
มองเลย มองเลือกเลย
โอ้นี่ไงนี่ไงสวยๆเนี่ยเอาไหมเนี่ยมี3สีเนี่ย
โอ้เอาเลยลูก
เอาไหมเนี่ยตกลงเอาที่ไหมโอเค
ต้องบอกว่าสวยๆถึงจะเอาน่ะ
เอาช็อกโกแลตให้ผม
ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเพิ่นว่าโอ้ย
ได้ไอติมแล้วมา มาป้าถือให้มานะ
ขอบคุณค่ะ
ไอติมแล้วก็
อ้อนป้าอยากจะไปลุ้นจักรยาน
อ๋อ
บุญไม่ถึง
จับ
หมด
จับฉลากบ่นี่นะบ่โอ้ได้นี่เนาะ เออก็เหมาะอยู่นะ ไป
ไปแล้วแอดมินว่าไม่ได้จักรยานเลยเพิ่นว่า
ไปแล้วนะคะ
จักรยานไม่ได้เลย
แล้วจักรยานไปถีบที่ โคกของนาเนาะ
กระป๋องกระป๋องกระป๋อง
นี่
เอารองเท้าหนู
รองเท้าหนูอยู่ไหน
รองเท้าหนูใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าก่อน
เดี๋ยวมันเปื้อนนะกินให้หมด
แล้วก็
กินรถลุง
มานะคะดูประเพณีเนาะ
ยืนกินดีๆก็ได้
เขาเรียกว่าบุญพระเวทนะคะอำเภอวานรนิวาส
ไม่ หนูอะกลัวมันเปื้อนรถลุงก้มเลย
โอ้กลัวมันเปื้อนบ่
ใช่
หวานไหมหวานไหม
ออกมาเร็ว
รีบกินนะลูกเดี๋ยวมันเปื้อนรถลุง
มีน้อยรีบกินเลยนั่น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 ติดเครื่องแล้ว
ลุงสตาร์ทแล้ว
เอาทำไงเนี่ยทีนี้
โอ้โหมีน้อยต้องหาตัวช่วยหรือเปล่า
ก็กลับบ้านแล้วลูกได้เวลากลับบ้านแล้วไง ไปขึ้นรถกัน มาจากไหน ไปละ
นะคะ FC เรามาดูเค้กนะคะ โอ้โห มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห น่าทานมากเลยนะคะเนี่ย
เค้กของเราเนาะเค้กมะพร้าว สวยเนาะ
สวยมาก
นี่เป็นปอนด์หนึ่งนะ
ใช่ สวยมาก สวยเนาะสาปานใหญ่ด้วย
นั่นแหละ ใหญ่
ใหญ่มาก กี่ปอนด์นะสาปาน
6 ปอนด์จ้ะ
โอ้โห6 ปอนด์นะคะ เค้กจาก
เค้กมะพร้าวด้วยอร่อย
พี่สมรนะคะ USA นะคะ
เค้กมะพร้าวด้วยอร่อยที่สุดในร้านนี้
ใช่ โอ้เป็นเค้กมะพร้าวด้วยนะคะ
งามเนาะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ป้าแตน
อะไร
งามมาก
เซอร์ไพรส์แต่ลุงพลพามาส่ง
ใช่ลุงพลพามาส่งร้านเค้ก
ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์ดี
<laughs> เซอร์ไพรส์อยู่เพราะมันอยู่ในกล่องอยู่ เดี๋ยวเราก็รอนะคะมันมีของแถมด้วย แถมมีด
แอมมี่
ตัดเค้ก
เดี๋ยวกระดาษเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่นะทั้งหมด
นี่นะคะเรียบร้อย
ยังไม่ตัดมันคือโบซื้อนั่นน้ำสั่น
นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจะแต่งตัวไปรำก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดนะคะ ที่นอนเนาะ นี่โอ้โห ร้อนมากเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนี่นะคะ ห้องนี้ก็ เหมือนตู้อบเลย แต่ก็ยังมีพัดลมนะคะ สงสัยต้องนอนข้างนอกนี่แหละวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยทำความสะอาดอีก เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆรอเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอ โอ้ อันนี้ของ เสือนะคะ โอ้ ฝากไว้ เดี๋ยวเอาไปให้เสือพาไป เดี๋ยวปิดก่อน นี่นะคะน้องพลอย โอ้ มีน้อยด้วย เบะจอยด้วย โอ้โห
เออไป
ไปลูกไป
เดิน บ้านใคร
บ้านใครหนอ
บ้านใครบ้านลุงจิมมึงเหรอ
บ้านลุงจิม
บ้านแม่ออฟแล้วเป็นบ้านแม่ออฟแล้ว
มองหาแล้ว กินอะไรลูก แม่น้อยกินอะไรคะ
บอกว่าออฟได้กินขนมค่ะ
ตาแซบจังเลย ตาแซบจังเลย โอ้โห กินไปเดินไป กินไปเดินไป
ไปแล้วลูกไป
มาเร็วลูกมา
มาแล้วค่ะรอ
เดี๋ยวเขารอ นี่นะคะมิน <laughs> เพิ่งมาจากเอาบุญก็เลยดึกหน่อยนะคะวันนี้ FC เพิ่นให้รำเนาะ
ค่ะ
ก็เลยต้องไปรำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาอวยพรนะคะ วันคล้ายวันเกิดของคุณนายสวนผักนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
มาแล้วลูก